เรื่องแตงโมอะไรยังไง
ครับ ว่าไงครับ
เอาว่าไปดูหนังกันนะยังไงเรียบมี
ว่าไปดูหนังกับแตงโมครับไปครับ
อืมอะไรฮะเออ
มีคนเขาเห็นมา
ครับ
จริงเหรอไปดูเนี่ยนัดกันไปนอกรอบหรือยังไงฮะ
ครับ ไม่ได้นอกรอบก็ไปดูหนังกับแตงโมนะครับ
ไปดูกันสองคนหรือเปล่าคะ
อืมไปดูสองคน
สองคนครับ
อ๋อ
อ๋อสนิทกันขนาดไหนคะหรือยังไง
กำลังจีบกันอยู่
ก็ไปรู้จักกันนะครับรู้จักกันผมก็ชวนไปดูหนัง
ครับ
คือยังตอนเราคุยกันอยู่ว่า
อ๋อ
คุยครับ
คือยังไงใครชวนใครไป
อืม
ผมชวนแตงโมครับ
คุยนี่คือศึกษาดูใจกับแตงโมเหรอ
อ๋อ
ก็รู้จักกันครับรู้จักกันแล้ว
อืม ครับ
ก็เราก็ มันก็ไม่ได้มันก็เป็นธรรมดานะ
จีบ
ครับ
ผมก็
ไหมคะจีบไหมจีบ
เหมือนคุยที่กำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์พูดอย่างนั้นได้ไหม
ก็คงเป็นเรื่องอนาคตนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า
ครับ แต่ว่าใจพี่โน่คือ
คือตอนนี้เราจีบเขาอยู่ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตอนนี้เราจีบเขาอยู่เราจีบเขาอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้คือจูบจีบ จูบ
จีบครับ
โอ้
อืม
ย โอ้ยโคตรแมนเลย
ตอบไม่ถูกเลยไปชอบอะไรในตัวเขายังไงอะครับพี่โน่ครับไปชอบอะไรในตัวเขาถึงจะผู้หญิงคนนี้น่าจะจีบ
อะไรนะครับ ผมว่าเขาน่ารักดีครับ
คือไปรู้จักเขาได้ยังไงฮะ
อ๋อ ได้ไง
ไม่รู้จักครับผม
เราไปได้เบอร์ได้
เอ้าแล้วนี้ไปได้เบอร์เขายังไงอะพี่โน่
ไลน์อะไรยังไง
ก็เห็นว่าเขาน่ารักครับ
เออแล้ว
เออ
เห็นว่าเขาน่ารักแล้วเรา ก็เลย
ก็เลยชอบเขา
ก็คุย
มีพ่อสื่อแม่สื่อ
คุยกันมา
ไม่มีพ่อสื่อแม่สื่อ
ครับ
เราจีบเองเลยด้วยตัวเอง
เดินหน้าเองเลย
ครับ
ไปเจอกันในงานอีเวนต์หรืออะไรยังไงอะครับพี่โน่
ไม่เจอไม่เคยเจอในงานอีเวนต์อะไรเลย
เจอกันในทีวี
เจอในทีวี
เอ้าแล้วพี่แล้วแบบพี่โน่ไปขอเบอร์เขาไงอะ
ก็ เจอในทีวีแล้วเห็นว่าเขาพูดตรงเลย
เออ
อ๋อ
ครับ
เขาเป็นคน
คุยกัน
ก็เลยก็
เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปขอเบอร์จาก
ไม่รู้จักเลยครับไม่
แล้วไปเอาเบอร์มาจาก
เรา
รู้จักเพื่อน
ไหนคะ
ไปเอาเบอร์จาก
ของเพื่อนเลย
แล้วพี่ไปชวนเขากินดูหนังได้ไง
ไหนครับ ไปสืบเบอร์มาเองใช่ไหม
ไปเอาเบอร์มาจากไหนเออเอาเบอร์มาจากไหนโทรศัพท์
มันก็อันนี้มันก็พอมีมันก็ไม่ยากหรอก
เออ
เริ่มคุยมานานหรือยังตอน
อะไรนะครับ
ถามว่าเริ่มคุย
ไม่นานครับ
เออ
ก็ไปดูหนังกันครั้งเดียวแล้วก็เจอพวกพี่ถามเลย
เขาบอกว่าเดินจับมือกันด้วย
เราจาก
อะไรนะครับ
เดินจับมือกันด้วย
เดินจับมือกันด้วย
ครับ
อันนี้ เกินไปครับผม
ครับ
แล้วเหมือนแบบว่ามีคนบอกว่าพอเห็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เกินไป
ก็วิ่งหนี
พากันวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่เคยวิ่งหนีนะครับ
ครับ
ถ้าผมวิ่งหนีผมก็โกหกพี่ดีกว่านะครับแต่ว่าผมเคยสัญญากับพวกพี่ใช่ไหมผม
เออ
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 เคยสัญญากับแฟนคลับใช่ไหม
ครับ
ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นหรือถ้าผมทำผมพูดจริง
ครับ อ่า
ผมขอพูดความจริงผมไม่อยากโกหกดังนั้นถ้าพี่ถามผมว่าผมไปดูหนังกับเขาไหมผมก็ว่าผมไปนะครับผมจีบเขาไหมเขาไม่ได้มาจีบผมผมเป็นคนไปคุยกับเขาเอง
ครับ
คือตอนนี้
แล้วตอนเราคุยกับเขาอย่างงี้เราแสดงเจตนารมณ์เราชัดเจนใช่ไหมว่าเราจีบเขาเราบอกเขาใช่ไหม
ว่าเราจีบ
ขนลุกเลย
ไม่นะครับไม่ได้ไปบอกว่าจะไปจีบอะไรครับก็คือว่าจริงๆคือพี่ถามผมว่าผมจีบไหมผมก็เลยบอกว่าผมจีบแต่ว่าไอ้ที่การเข้าไปคือผมก็อยากรู้ว่า
ครับ
คนเนี้ยเขาเป็นคนยังไง
เออ
อยากรู้ว่าเอ๊ะเขาเป็น
ครับ
ก็เท่านั้นนะครับ
คุยมาสักพัก
แล้วหลังจากที่คุยไปแล้วอย่างเงี้ยปฏิ
นานเท่าไหร่แล้วครับพี่โน่ครับโทษทีเมื่อกี้ถาม
มัน2 อาทิตย์นะครับ
ประมาณคุยเบื้องต้น2 อาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่โน่
ก็ดีนะครับเขาก็คุยรู้เรื่องดีก็เป็น
เขามีปฏิกิริยาอะไรกับเราพิเศษหรือเปล่า
ตอบรับไหม
ไม่ทราบครับก็ผมว่าผมก็คุยกันเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันธรรมดาก็คุยกัน
ครับ
มีเวลาก็คุยกันบ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเขาจะ
ปกติคุยกันในไลน์
รู้สึกอะไรยังไงกับผมผมว่า
ครับ
ผมไม่ทราบหรอกครับผมก็ทำไปในสิ่งที่ผมอยากจะทำ
ครับ
โดยปกติเราคุยกันในไลน์หรือว่าโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตกติดคุยกันในไลน์นะครับ
ครับ
คุยกันบ่อยแค่ไหนครับวันหนึ่ง
คุยกันไปก็ บ้างนะถ้าเกิดว่า เราอยากรู้ว่าเขาทำอะไรก็ถามบ้างกินข้าวยังหรืออะไรเงี้ย
คนจะมองว่าโมเป็นคนแรงๆพี่โน่คิดอย่างนั้นไหมครับ
ผมไม่ได้สนใจนะครับผมไม่ได้สนใจถึงสิ่งที่ ใครจะมองใครว่ายังไง
ครับ
นะครับหรือว่า ที่มาหรืออะไรของใครเป็นยังไงผมไม่ได้สนใจเลยครับผมสนใจแค่ว่าผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็การที่ผมทำอะไรแต่ละอย่างผมทำออกมาจาก
ครับ ครับ
ความจริงใจของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน
ครับ ครับ ครับ
หรือการคบเพื่อน
ครับ
นะครับการที่ผมมาดูหนังหรือว่าการที่ผมจะคุยกันกับใครนะครับ
ครับ
ผมไม่เคยคิดหลอกเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ
เออ ครับ
ทำอะไรทั้งนั้นผมแค่ทำไปตาม สิ่งที่ตัวผมเป็น
ทีนี้พอข่าว
นะครับ
เอาเป็นว่า
ออกมาแล้วกลัวไหมว่าทางฝั่งนู้นเขาพอเห็นข่าวว่าเราพูดตรงขนาดนี้มันจะเป็นผลเสียกับเขาหรือตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ผลเสียกับเขา
เผื่อแบบว่าทางนู้นเขากลัวไงเพราะว่าเราพูดชัดเจนขนาดนี้
เขาจีบ
เออว่าเราจีบเขา
ผมว่า เขามันคงไม่เสียหายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีเลยนะ
ครับ
เอาเป็นว่าจีบครั้งนี้หวังไหมคะหวังไหม
ครับ
เออหวังแค่ไหนครับพี่
เออหรือว่าแค่ชอบ
ไม่ ก็แล้วแต่มันจะเป็นนะพี่เพราะว่า
เออ
เราไม่รู้หรอกครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ว่า ผมได้แต่ทำในสิ่งที่ ผมจริงใจกับสิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ผมพูดนะครับผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นครับ
ก่อนหน้านี้แตงโมก็มีมันมีข่าวว่าแตงโมแบบคุยกับหนุ่มนอกวงการอยู่เขาแบบมีเล่าให้เราฟัง
เป็นเรื่องของเขานะคือผมไม่ได้เป็นแฟนเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเขามีสิทธิ์ที่จะคุย
ครับ
นะครับดังนั้น มันไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับในการที่
ครับ
เขาจะคุยกับใครหรือว่าเขามีชีวิตมาแบบไหน
ครับ
นะครับเราเป็นเพื่อนกันแบบนี้มันก็โอเคนะ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าจีบอยู่ตอนนี้ชอบแล้วจีบเลย
ผมไม่ได้บอกว่า มันไม่แรงขนาดนั้นหรอกพี่คนเรามันรู้จักกันได้นะครับคนเรามันเป็นเพื่อนกันได้มันไม่จำเป็นว่าเราไปคุยกับเขาหรือไปจีบเขาเนี่ยต้องเอาเขามาเป็นแฟนอย่างเดียวนะครับปล่อยให้เวลามันเป็นตัว
เออ
ค่อยๆพาไปดีกว่านะครับ
วิวก่อนวิวว่าไงนะ
เรียกว่าอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันอย่างนี้ได้ไหมคะเรียกว่าอยู่ในช่วงศึกษาดูใจอย่างนี้ได้ไหม
อะไรนะครับ ก็เรียนรู้กันไปนะ
ครับ
ครับ
แล้วอย่างแฟนคลับของเราเนี่ยกลัวว่าแฟนคลับจะไป
อืม
เออ
แอนตี้ฝ่ายหญิงนะคะเพราะแฟนคลับค่อนข้างห่วงโตโน่พอสมควรอะไรอย่างงี้
เออ
ผมรักแฟนคลับนะผมรักพวกเขามากแต่ถ้าจะให้ผมโกหกพวกเขาผมทำไม่ลง นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่า พวกเขาจะ ไม่รักผม หรือว่า ไม่รักผมเหมือนเดิมไม่ตามผมแต่ถ้าให้ผมต้องเลือกโกหกเพื่อให้เขามารักผมผมไม่ทำไม่เป็นไรครับ
ครับแนวโน้มเป็นไงบ้างครับพี่โน่
ผม อะไรนะครับ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับแตงโมฝั่งนู้นเขาโอเค
ไม่รู้ครับก็ไปดูหนังกันเท่านั้นครับก็คือแล้วแต่ใช่ครับ
เออ
ไหมคะดูหนังโรแมนติกไหมคะ
Hangover ครับผม
ครับ จริงๆคุณแม่รู้เรื่องไหมครับพี่โน่ครับ
อะไรนะครับ
ได้ครับคุณแม่รู้เรื่องยังครับ
คุณแม่รู้เรื่อง
สำหรับคุณแม่พี่โน่เรื่องที่จะจีบแตงโม
รู้นะครับไม่ได้ผมไม่ได้ไปบอกคุณแม่ว่าผมจะจีบแตงโมอย่างนั้นครับคือว่าผมรู้จักกันเป็นเพื่อนผมรู้จักหลายคน นะครับคือว่าเราก็คุยกันแต่ว่ามันไม่ใช่ เรื่องใหญ่โตที่ผมจะต้องไปบอกแม่ครับผมจะจีบแตงโมนะแม่ แม่มันไม่ใช่คือว่ามันไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะครับ
เพราะคุณแม่ค่อนข้างห่วงพี่โน่อยู่เหมือนกันอย่างนี้ไง
ก็ห่วงคุณแม่ก็คงจะเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเราก็ ขอให้คุณแม่เชื่อในสิ่งที่ผมทำเถอะนะครับเชื่อในสิ่งที่ผมพูด
ครับ